เนี่ยไปออกทางบ้านเก่าหรือไปทางพุน้ำร้อนเนี่ย ข้ามไปเขตพม่าไม่เท่าไหร่ก็ถึงเมืองทวายแล้ว เพราะท่านก็เลยมาพักทัพที่นี่ระหว่างที่เคลื่อนทัพ แล้วก็มีการเจาะภูเขาจะเห็นเป็นช่องเขาขาด ทะลุออกไปคือเพื่อให้กองทัพเนี่ยผ่านข้ามภูเขาไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็เป็นตำนานเก่าแก่ แล้วอย่างหนึ่งอย่างรอยพระพุทธบาทเนี่ยก็อยู่ในถ้ำเป็นหินแกะ ก็สืบประวัติแล้วมันก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีข้อมูลนะเพราะว่าสมัยก่อนบริเวณนี้รกร้างมาก จนกระทั่งหลวงพ่อสมคิดท่านมาเปิดสำนักสงฆ์ขึ้นมา ก็ถึงได้ค้นพบรอยพระพุทธบาทที่อยู่บนถ้ำ
หลวงพ่อสมคิดนี่ก็คือเป็น เอ่อเจ้าเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์องค์แรกนะครับ
เป็นปฐมเจ้าวาดที่มาสร้างวัดที่นี่
อืม
เพราะตอนแรกก็สร้างเป็นที่พักสงฆ์อยู่บนเขาแล้วตอนหลังก็ย้ายมาข้างล่างนี่ก็คือเป็นวัดโดยสมบูรณ์